ในแบบฝึกต่อไปนะครับเราจะเปลี่ยนการส่งนะครับเป็นการ jump up นะครับผมหรือการจัมนะฮะโดยใช้2เท้าเป็นตัว main หลักแล้วก็เบี่ยงน้ำหนักนะครับมาอยู่ที่ด้านใดด้านหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้เราจะ jump up นะครับมาสู่ Liberty ในติดอกนะครับผมหลังจากนั้นก็ดันขึ้นนะครับในสุดมือหลังจากนั้นก็นอนนะครับนั่งมาเป็นอีกข้างหนึ่งนะครับโดยการเปลี่ยนเท้านะครับพร้อมนะครับ5 6 7 8ปึ๊บติดอก5 6 7 8สุดมือ5 6 7 8นอนนั่งนะครับแล้วมา Liberty ที่ปลายเอิบ5 6 7 8ขึ้นนะครับ5 6 7 8นอนนะครับทำแบบนี้นะครับในการสลับไปมานะครับผมทั้งซ้ายและขวาครับก็จะทำให้เป็นการฝึกการสลับมืออย่างถูกวิธีนะครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ